ที่ใช่กับว่าไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่กับว่าใช่สิ่งที่ถูกกับว่าไม่ถูกสิ่งที่ไม่ถูกกับว่าถูกเห็นไหมละ่ะเห็นดําเป็นขาวเห็นขาวเป็นดำนี่เพราะเราจะยอมเลยเอามีคนไปลัท์ทางมาไ,าไปกราบไปไหวเห็นไหมละ่ะก็ท่านไม่สบายก็ต้องเอาข้าวให้ท่านกินทุกเวลาที่จะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เพราะได้อุปถากพระผู้อาพาธเหมือนอุปถากเราตถาคตเล็บพระตถาคตเจ้าฉันตลอดเวลาหรือไม่มีพระสูตรไหนนั่นและพระอริยบุคคลมีพระสูตรไหนที่ท่านฉันทุกเวลาไม่แต่พระเจ้าบัญจัดิด้วนี่เราตถาคตตำหนิพระผู้ฉันสองครั้งหมายถึงช่วงเช้ากับช่วงเพลนเพราะมีความปฏิพูดกังบนในอาหาร เขาจะยังก็นี่หน,นึ่หรือจะบอกว่าเราผิดอีกอะไรก็เราพอน้อยผิดอะไรอะไรก็เราพอน้อยผิดใครผิดใครถูกพิจารณาดูที่นั่นเรื่องของเรื่องนั้นอน,นโยมเ็าถูกหลวงปู่ก็ต้องบอกว่าถูกทีถ้าหลวงปู่พูดมากเกินไปเขาก็มาชัดเอ้ยกเกาะโยมกินอยากดังแต่เสยโยมเขากําลังดังอยู่จะไปเกาะโยมเขาหลวงปู่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหลวงปู่ต้องการความยุติธรรม ไม่อยากเข็นความอายุที่ทำแค่นั้นหลวงพ่ไม่ได้สนใจสิ่งนั้นนี่ดังได้อะไรนั่นดังแล้วได้อะไรหลวงพ่จะถามเลยนะเด่น,นดังแล้วได้อะไร,ระนะด้ดแ,ลแ,ลรแล้วได้อะไรถ้าถ้าเด่นดังนอกธรรมนอกวินยัยถ้าเด่นดังก็ขอให้เด่นดังตามธรรมตามวินัยนี่เหมือนในสมัยพุทธกาลที่พระเจ้าเด่นดังนี่ดังเพราะหลักธรรมหลักวินยัย นี่คือคณะสงฆ์นี่เด่นดังเพราะหลักธรรมหลักวินัยไม่ใช่ว่าเด่นดังด้วยเหตุอื่นเต่ปนนั่นก็ยังมีผู้นับถือไม่มากในสมัยที่เขาหาวิธีการที่จะทําลายพระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะว่าสมัยกากป้ยวัดบาลาง,างนี้ขณะผู้เจ้าอย่างสมุชนอยู่นะเวลาพรานังคุณติไปหาเรื่องก็ยังพากันหลบหลีกไปเออหรือจะเป็นจริงเหรอ เห็นไหมล่ะความเสื่อมเสเกิดเห็นไหมล่ะหรือจะว่าจมนาก,กรหลพเจ้าเนี่ยเป็นผู้มีกิเลสหนาตัณหาอยากกระคณะสงเ์เลยพระนางสุนทรีจริงมาบำเลอผู้ที่ไปจังหันมากๆนี่เริ่มขยับออกขยับออกขยับออก,ออกเห็นไหมล่ะนั่นเรื่องของเรื่องมันเมผู้ขนาดพระเจ้าอยู่ทรงผู้ชนอยู่นี่ปฏิปทาอะไรกันเรานั่นเรื่องของเรื่องมันแต่ที่เราพูดนี่เราไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาแบ่งกันไงเวลาที่ว่าอุบาสกมิการเขาสอนผิด โยมก็สอนผิดอุบาสก็สอนผิดเราต้องดูที่ว่าเขาสอนผิดแบบไหนนี่เรื่องของเรื่องนั้นเขายกย่องเดรัยฉานวิชาไหมเขาลากพวกเราให้ไปกราบพวกไอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่หรือไม่ไปสักลิงจากกลายไม่ไปกราบไอ้พวกพญากุธพญานาคหรือเจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่ไหมหรือว่าไปดูเลิกดูยาม วันจมวันฟูไหมนนก็วันจมบ้างเด็กก็วันฟูบ้างโอ้ยชาลาพัฒน์น,น,น,นั่นหรือว่าเขาสอนแบบไหนสอนให้เจ็บกามกันไหมมันก็ต้องรู้ทีอันนี้มันผิดก็คือผิดใจนั่นเองผิดใจเพราะว่ามึงดังกว่ากูมันผิดตรงนั้นมึงดังกว่ากูมึงจะดังกว่ากูไม่ได้มึงจะดังแต่มึงคนเดียวไม่ได้หาวิสีลากลุม เห็นไหมล่ะพอพรนเราก็เห็นอ้ยโยมเขาดังกว่าก็ไม่ได้ละมึงดังกว่ากูไม่ได้หรือมึงมาตัดสินมึงมาตัดทางหาอยู่หาจินกูกูทำก็หลังของขัง,งขายมึงมาหาเรื่องกูใช่ปะนั่นในเรื่องของเรื่องนั้นมันก็เลยลงเอยแบบนั้นเห็นเราอยากเห็นความยุติธรรมถึงหากทราบว่าความยุติธรรมไม่มีในโลกสันโลกอยู่ตามกรรมแต่เราก็อยากเห็น ถ้าไม่สู้ลหละมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเราไม่ได้ไปว่าไปกะ่อกะระแสนั่นก,ะกะน่อกระแสนี่โอ้ยอย่าเลยเอะเพราะเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดว่าผิดนี่นก็ผิดนี่ถูกก็ถูกนี่เราแยกแยะแค่นั้นเองเราว่ามันไม่ถูกที่ไปว่ากันไปทะเลาะเบ,บาแวงกันเราว่าครอบครัวเดียวทะเลาะเบ,บาแวงกันนี่ไม่ละอายเสด็จเอกสามันเลยน้อก็จะถามเนี่ยมันก็พวกเธอนี่ไปทำเรื่อง,งของข้างขายเนี่ย พวกเคอไม่ไอายสตัตว์เลานมาเลยพระเรานี่มล้มู้ดก็จะถามอย่างนี้แหละนั่นนะ่ะพวกสตัตว์เานพวกสุนัขที่อยู่ในวัดบาอาลามนี่มันก็ยังกาบพระก็เหมือนหมาเรามีอยู่สามตัวนี่เอา้ามันกินเนี่ยมันกินของไว้เฮ้ยมันก็ยังนั่งลงเอายกมือยกมาอยู่นั่นไอ้บูนนั่นนั่นเห็นไหมล่ะมันยังรู้คุณน่ะแต่นี้เรารู้คุณพระพุทธเจ้าหรือไม่ แล้วกูจะถามเลยผู้เจ้าสอนให้เราสอนเราแบบไหนเอา้าก็แจกแจงมันถูกที่ผู้ทเจ้าสอนให้พวกเรามาละมาวางสอนให้มีความเคารพเทิดทูนในครูในบาเห็นไหมละ่ะสังขังสนังกษสามนะีระดับไหนละ่ะระดับสลับเป็นสลับตายเหมือนพระอานุนทั้งที่เราฟังเมื่อกี้นะ่ะระดับมีเตดนั่นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์นั่นระดับนั่นเต่พวกเราโอ้ไม่คนละอยา่างเอ๋อะไรมาก็เพื่อตัวเอง เพื่อตัวเองเพื่อความอยากเด่นอยากดังเพื่อความยิ่งใหญ่ถ้าหลวงปู่อยากเด่นอยากดังหลวงปู่ก็สร้างปู่เจดสลาใหญ่เจดีใหญ่แล้วไปเรียกอะไรแล้วไปประจบเขาเลือหัดแล้วกาเ้ามาให้ผู้จารด้วยนะผมตรงหน่อยเวลาเขาผิดก็ไม่กล้าพูดนั่นแหละเรียกว่าประจบเขาเลือดหัดเวลาเขาทำผิดเกินไปไม่กล้าพูด เขาเจ้ากี้เจ้าการในวัดพระอารามก็ไม่กล้าพูดเพราะกลัวสาลาไม่เสร็จเจดีไม่เสร็จนีเ้เรียกว่าประจบคระลืหัดนะหนูต้องเข้าใจด้วยทีอย่แก้มาถูกนะากขาขอมาให้อูจารย์ด้วยนะนั่นเรื่องของเรื่องนั้นอะไรก็ผมผิดอะไรก็ผมผิดเนะี่ยมันก็จําเป็นต้องพูดให้ฟังอย่างนี้แหละพูดธรรมดามันก็ไม่ถึงใจอีกมันต้องพูดระดับนี้มันจะถึงใจได้เดจะบอกว่าเราพ่อน้อยโกรธอีกโกรธใคร ความโกรธความโลภหลงที่เิ็มมนะผมเผาไปนานแล้วตั้งแต่อยู่ป่าอยู่เขาโน่นพ่าพูดนี่ผมพูดจริงแค่นั้นเองแล้วก็ผิดหมดเย็นไหมละ่ะก็ถูกคนเดียวนี่หรว่าคนอื่นดีกว่าไม่ได้ลากกันนลงเป็นอย่างนั้น